เปิดตัวหนังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็รู้สึกแบบว่าดีใจนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าในฐานะผู้จัดด้วยเนาะก็ดีใจที่แบบแฟนๆมาให้การต้อนรับอย่างดีมากๆเลย แล้วก็เหมือนได้ข่าวว่าแบบมีการจองตั๋วแล้วประมาณแบบ20,000กว่าใบล่วงหน้า ก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบว่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่แบบนักแสดงทุกคนนะครับได้มาร่วม ใช่ happy มากๆด้วย
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆอยากให้แฟนๆ แล้วก็ช่วย feedback มานะคะว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผม ครับสำหรับผมก็ รู้สึกตื่นเต้นอีกรอบนะครับหลังจากไม่ได้ทำหนังมา10 ปีนะครับกลับมาทำหนังอีกรอบแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้มันเป็นความรู้สึก ตื่นเต้นเพราะว่ามันไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วรู้สึกว่ามันได้เจออะไรแบบนี้อีกครั้งหนึงก็ดีใจมากๆครับ
อย่างพี่ทับทิมอะคะพี่ทับทิมวันนี้เป็นยังไงบ้างแบบมีแฟนๆมารอดู
ดีใจมากๆนะคะที่ได้เห็นทุกคนที่มาวันนี้นะคะ จริงๆอยากต้องบอกว่าเราดีใจตั้งแต่ได้ไปดูรอบ Exclusive Screening แล้วกับแฟนๆที่ซื้อตั๋วมาก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการสนับสนุนเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ รอติดตามชมหลายๆคนก็แท็กมาบอกว่ารอดูในโรงแล้วนะ 20 กรกฎาคมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบดีใจมากๆนี่ก็คืออีกแค่2 วันทุกคนก็จะได้ดูแล้ว ตอนนี้ตื่นเต้นแทนทุกคนเลยเพราะว่าเราอยากรู้เนาะว่าแบบทุกคนจะชอบหรือเปล่า
ใช่ ผมก็เหมือนกันเลยครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบแฟนๆมาหาแล้วมันอบอุ่นใจครับใช่ทุกคนก็คอย support ทุกผลงานของพวกเราเลยครับยังไงก็ รอดูพร้อมกันวันที่ 20 ครับ
อ่ะพี่อะไรคะ
แน่นอนฮะเหมือนกันแน่นอนรู้สึกแบบตื้นตันครับผมเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมกับ ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเรื่องภาพยนตร์ดับแสงรวีด้วยนะครับผม ทีมงานทุกคนตั้งใจทำมากครับ
แล้วก่อนหน้านี้มันมีรอบแฟนคลับด้วยเป็นยังไงบ้างคะเราได้เช็ค feedback จากแฟนคลับที่ดูไปแล้วก่อนหน้านี้ไหม
เช็คครับ ก็จริงๆเช็คตั้งแต่วันที่ดูจบเลยครับวันนั้นก็ดูทั้งหมด 3 รอบ แล้วก็เช็คทั้งหมด 3 รอบเลยครับ วันที่ดูวันนั้นแบบ เหมือนผมมาชอบบรรยากาศในการดูกับแฟนแฟนมากๆเลยครับเพราะว่าเหมือนเราได้ reaction ไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยครับบางทีแฟนๆเขามี moment น่ารักน่ารักที่แบบอาจจะกรี๊ดหรือว่า ส่งเสียง เชียร์อย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบเราชอบ moment นี้ครับ
ตัวเราเองพอเราเห็นตัวเองในจอเป็นยังไงคะ
ใหญ่มาก
หมายถึงอะไรจอใหญ่หรือว่า
จอใหญ่
จอหรืออะไร
หน้าผมก็ใหญ่
ใหญ่ตามขนาดจอเลย
จอ จอใหญ่มากนะผมก็เลยใหญ่ตามครับ แต่ว่ารู้สึกว่าโหในวันนี้เราได้มีภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วครับรู้สึกว่าเร็วเร็วมากๆเลยสำหรับผมครับ
พี่ซีเป็นไงบ้างเราใหญ่กว่าน้องไหม
ใหญ่ใหญ่จริงครับผม
ไม่จอ
ใหญ่ตามขนาดจออย่างที่บอกว่า ก่อนที่จะมาเข้าปีหนึ่งอยากเรียนการแสดงมาก่อนครับผมอยากเห็น หน้าเราบนแบบจอทีวีใหญ่แต่นี่ใหญ่กว่าทีวีนะครับผมก็ได้แบบอรรถรสดีครับผมก็ นะฮะตื่นเต้นมากๆครับ
จริงๆ จริงๆก่อนหน้านี้มีแบบว่านิวกลัวแบบขาดตกใจพอได้ดูจอใหญ่แล้วมันตกใจยิ่งกว่าเดิมนะ
มีตกใจไหมมีตกใจไหม
ตกใจครับตกใจเพราะว่าพี่ออฟเลยทำผมตกใจ
จริงๆเราตกใจมาเพราะว่ามันค่อนข้างที่แบบว่า จะเห็นได้ชัดและเรื่องราวมันจะแบบว่า น่ากลัว
อ๋อ
ไม่น่ากลัวเลยครับเรื่องนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัย
จริงหรือเปล่าหลอกหลอกหรือเปล่า แต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ทุกคนคิดครับ
ใช่จริงๆมันมีหลายอรรถรสมากครับผม
แต่ก็ตกใจอยู่
แต่ตกใจอยู่ครับ มีหลายจังหวะให้ตกใจ
แต่อย่างบางคนพอเห็นภาพหนังบางทีก็มีภาพว่าเออมันต้องเป็นหนังวายแบบว่าคนอาจจะแบบว่าไม่กล้าเปิดใจดูอะไรอย่างงี้เราคิดว่ามันเป็น
เราอยากจะแบบว่าเชิญชวนให้เขามาดูยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆเหมือน มันหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เหมือนภาพยนตร์ทั่วไปครับอยากให้ทุกคนมองว่าก็เป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ ซึ่ง ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยที่ผมกับเฮียได้เล่นด้วยกันครับ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบเปิดใจลองดูครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องก็สนุกเหมือนกันครับ มีเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับด้วยสำหรับคนที่ น่าจะชอบ แนวสยองขวัญก็ดูได้ครับใครที่ไม่ชอบก็ดูได้ครับ เพราะว่าไม่ได้น่ากลัวเท่าที่คิดครับ
ใช่เพราะว่ามีหลายมุมมองครับผมมีหลายมุมมองมากๆครับแล้วก็ ความรักระหว่างพระเพลิงกับระวีนะครับผม คลั่งครับ
คลั่ง
ข้างรักไงข้างรัก
อันนี้คือเป็นเวอร์ชันมันจะมีเวอร์ชันเต็มกว่านี้ใช่ไหมหรือว่า เอาลูกเลิกลากันหมดแล้ว
ก็ถ้ากระแสดีแบบว่ามีคือตอนนี้ยอมรับว่าก็อาจจะมีเรื่องของเวลาเนาะที่เป็นแบบข้อจำกัดบางอย่างในการที่เราจะต้อง แบบว่ากระชับได้เท่านี้แต่จริงๆแล้วในอนาคตถ้าแบบกระแสดีมีคนเรียกร้องอาจจะมีอื่นใดๆตามมา
อันนี้ความยาวก็
ก็คือคล้ายๆเหมือนมีรอบ uncut อย่างนี้
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นถือว่าเป็นรอบ uncut ไหมแต่คิดว่าเวอร์ชั่นอันนั้นนะครับยังไงก็คิดว่าเราก็คงแบบอยากจะมีแต่ว่าคิดว่าอาจจะต้องผ่าน รอบอันนี้ไปก่อน
ถ้าไม่งั้นให้พี่ออฟ spoil ก่อนว่าถ้าเวอร์ชันที่มันจะต้องมีคือต่อไปเวอร์ชัน uncut อ่ะมันจะเป็นมากแค่ไหน
คือเราคิดไว้ประมาณไหน
คือจริงๆแล้วครับตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการคุยกันชัดเจนเนาะว่าจะมาในรูปแบบไหนจะเป็นภาพยนตร์หรือเปล่าหรือจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่า เราก็เสียดายเราก็คุยกันตลอดว่าแบบเสียดายเนาะเราแบบเวลาเหลือแค่นี้เองจริงๆอ่ะหนังแบบค่อนข้างที่จะยาวกว่านี้พอสมควรนะครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆเนื้อหาจริงๆที่ตัดมาตอนแรกอะค่ะระยะเวลามันนานกว่านี้แต่ด้วยความที่มันเป็นภาพยนตร์เราก็อยากให้ทุกคนแบบได้ดูทำรอบดีกว่าเนาะให้มันเยอะขึ้นเราก็เลยต้องกระชับแต่ว่าความเนื้อหายังเข้มข้นอ ซึ่งในอนาคตถ้ามีโอกาสเราทุกคนอาจจะเอามาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะในรูปแบบต่างๆอันนี้อยากให้รอติดตาม
เป็นรูปแบบไหนต้องรอติดตาม
อ่ะอย่างซีนุนิวหนังเรื่องแรกของซีนุนิวคาดหวังเรื่องรายได้ยังไงบ้าง นู่น
ได้
นู่นอย่าเลิกเล่าลูก
ได้เหรอครับ
รายได้ยังไงบ้างอยากได้แต่เลขศูนย์กี่ตัว
ได้
คำนวณแล้วคำนวณสกิลแล้ว
100 ล้านครับ แต่ก็ จริงๆก็ ถ้าตัวผมเลยอ่ะเราผมอาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่องรายได้ขนาดนั้นครับเราคาดหวังเรื่อง feedback มากกว่าว่าจะเป็นยังไงครับใช่เพราะว่านี่เป็นเรื่องแรกด้วยยังไม่กล้าคาดหวังกับรายได้ขนาดนั้นครับ
ถ้ามัน100 ล้านเราโอเคเลยไหม
ก็จะดีมาก
โอ้โหตกใจมากเลยครับ100 ล้าน แต่ก็อยากให้ถึงนะครับผม
สุดท้าย
แต่อย่างที่หนูบอกเราไม่ได้คาดหวังเรื่องแบบรายได้แต่เราอยากให้ทุกคนแบบดูหนังแล้วแบบมีความสุขแล้วก็เห็นในมุมมองการแสดงของเราแบบใหม่ๆครับผม อยากให้ทุกคนแบบว่ารักภาพยนตร์ดับแสงรวี
สุดท้ายแล้ว พี่ซีกับนุนิวฝากเชิญชวน
ฝากเชิญชวน
เข้าวันไหนอะไรยังไง
ครับผมก็วันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับผมอีก 2 วันใช่ไหมครับผมก็ จะเปิดจองตั๋วแล้วนะครับผมที่จริงจองแล้วเนาะผมเนาะจองเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูกันได้นะครับผมใน The Major Cineplex ทุกสาขาครับ
นอกจากนี้จะมีแผนแบบไปโปรโมทที่ต่างจังหวัดไหมคะ
ต่างจังหวัดก็มีคุยกันอยู่เหมือนกันครับทั้งต่างจังหวัดและก็ต่างประเทศด้วยครับก็อาจจะต้องรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะฝากติดตามค่ะเดี๋ยวเราจะพาน้องไปแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ฝากการโปรโมทต่างจังหวัดนะคะเป็นแผนอยู่แล้ว
อย่างวันนี้ก็มีประเทศเราก็มีฉายครับ
จริงๆตอนนี้มีติดต่อซื้อไปกี่ประเทศแล้ว
ก็พอสมควรเนาะครับก็มี
ค่ะ ประเทศด้วยใช่
ติดต่อเข้ามาครับแต่บางประเทศก็อยู่ในช่วงแบบพูดคุย
แล้วก็เราเข้าคอมที่ประเทศเราด้วยนะคะวันที่ 20 กรกฎาคม
ตรงนี้นะคะ